สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นั้นแม่น้องไอติมนะคะ ก็ เนื่องจากเราไม่ได้ถ่ายคลิปมา เนื่องจากเราไม่ได้ลงคลิปมานานแล้วก็นานมากเนาะก็วันนี้เรามาลงคลิป วันนี้เราอยู่ที่นางรองนะคะ ทุกคน ให้ถ่ายว่าวันนี้เรามาทำอะไรนะที่นางรองก็ เมื่อเช้านะคะ เรา เนาะเราก็พูดกับพ่อนี่แหละว่าอยากได้นะคะ อยากได้รถนะคะ ก็คือเรามาออกมอไซค์ที่นางรองนะทุกคนเนื่องจากตามหาทั้ง กาบเชิงนะคะ แล้วก็ในตัวปราสาทในตัวสุรินทร์นะคะ เนื่องจากไม่มีเลย มันต้องจองนะคะสำหรับตัวที่เราอยากได้เนาะก็คือมันต้องจองนะคะ ก็จองก็ไม่แน่เราต้องไม่แน่ว่าต้องรอ ของ ประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือ2อาทิตย์นะคะ ประมาณนี้เนาะก็ด้วยความที่ว่าเราใจร้อนแล้วก็อยากได้แบบว่ามาออกแล้วก็คือ ยกขึ้นรถกลับบ้านเลยอะไรอย่างนี้นะทุกคนเราก็เลย มาที่นางรองนะคะ เพราะว่าเราก็ดูๆนะคะ เพราะว่าเราก็อยากได้มานานมาได้สักพักแล้วแหละเนาะเราก็ดูๆได้สักพักแล้วแหละ ก็พยายาม เขาเรียกว่าพยายามเก็บเงินอยู่นะคะ แต่ก็มันก็ยังไม่ถึงเป้าหมายของเราสักทีเนาะก็วันนี้นะคะ เราก็เลยมาอยากได้ก็เลยมาเลยค่ะ เคยได้ยินไหมว่า นางรองก็แค่ปากซอยนะคะ ทุกคนก็เลย ขับรถมาที่นางรองนะคะครั้งเราออกจากบ้านประมาณ8 โมงเนาะ ก็นันก็ไปช่วยแม่ให้หัวหารควายเสร็จนะนันก็ออกมาเลยเนาะ เรามากับเสี่ยเน้กนะคะ แต่ว่านันไม่ได้ลงไปดูรถนะคะ ทุกคนเพราะว่าเจน้อยหลับนะคะ นั่งรถไกลก็เลยหลับนะคะ ก็อันนี้ก็ถึงเวลาขอนอนด้วยเลยเนาะก็ทีแรกว่า เห็นว่าสังขะมันมีนะคะ ก็พากันออกไปดูที่ไม่ใช่สิว่ากาบเชิงมันมีก็เลยพากันออกไปดูที่กาบเชิงเนาะ แล้วก็ปรากฏว่า มันมีแค่ตัวสีน้ำเงินนะคะ ทุกคนที่กาบเชิงอ่ะมันมีแค่ตัวสีน้ำเงินใช่ไหมแล้วเราอ่ะอยากได้สีขาวนะคะ ก็คืออยากได้สีขาว แล้วก็ตัวอื่นนี้ก็คือแบบ ไม่จำไม่แบบมันไม่สวยอ่ะทุกคนนั่นแหละเนาะก็ด้วยความที่ว่าอยากได้สีขาวก็ต้องเอาสีขาวให้ได้นะคะ ก็เลยพากันมาดูที่ปราสาทนะคะ ที่ปราสาทก็ไม่มี ทุกที่เลยเนาะในตัวปราสาทน่ะมันก็ไม่มีนะ ก็ก่อนหน้านี้เราก็เคยโทรไปที่สุรินทร์แล้วเนาะโทรไปในเมืองนะคะ ว่าโทรไปคือแบบทั้ง Honda ทั้งอะไรนะคะ ก็โทรไปเขาก็บอกว่าต้องจองนะคะ ต้องจองอย่างเดียวเลยเนาะสำหรับตัวที่เราอยากได้นะคะ ก็รอของประมาณอาทิตย์ถึง2อาทิตย์นะเราก็เลยตัดสินใจว่า เสี่ยเน้กว่าที่นี่มันน่าจะมีนะคะ แบบว่า แบบ คือออกแล้วก็ยกขึ้นรถไปเลยอย่างนี้นะคะ ก็เลย ก็เลยมาดูที่นางรองนะคะ ก็ ด้วยคำว่านางรองก็แค่ปากซอยนะคะ ทุกคน ก็เราขับมาในนางรองเนาะร้านติดอยู่กับธกสนะคะไม่ใช่ร้านติดอยู่กับธนาคารกสิกรไทยนะคะ นี่นะ กสิกรไทย แล้วก็ร้านก็จะอยู่ฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้มันก็ติดกัน นั่นต้องขออภัยในความที่นั้นไม่ได้ลงไปถ่ายรถนะคะ เพราะว่านั้นก็ต้องอยู่กับเจ๊น้อยเนาะเราก็จะอุ้มลูกไปดูรถมันก็ไม่ใช่นะเพราะลูกเราก็นอนหลับอยู่นะ จะทิ้งให้อยู่ในรถซึ่ง ที่จอดรถนะมันค่อนข้างแคบนะคะ ทุกคนแล้ว มันก็ค่อนข้างไกลเนาะมันแบบเราก็ไม่กล้าทิ้งลูกให้อยู่ในรถนะคะ นั้นก็เลยต้องอยู่ในรถให้เสี่ยเน็กลงไปดูคนเดียวนะคะ ก็เมื่อกี้เขาลงไปเขาบอกว่าเอาไหมวะสันนักเลยว่าเอา ก็บอกเขาให้ยกขึ้นรถนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราวันนี้เราจะได้รถไหมนี่เราคือเรามาในนางรองวันนี้เราก็ เพิ่งดูที่แรกนะคะ เพิ่งดูที่แรกในนางรองเนาะก็นั่นแหละมารอติดตามดูนะคะ ว่าวันนี้เราจะได้อะไรกลับบ้านติดไม้ติดมือไปหรือเปล่าหรือว่าไปมือเปล่าอย่างเช่นเคยนะคะ ทุกคน ก็วันนี้นะคะ ลุคของเรา ประมาณนี้เลย นะคะ ก็ช่วงนี้เนาะเศรษฐกิจของเราค่อนข้างย่ำแย่มากนะทุกคน แต่ด้วยความที่อยากได้ก็แบบอยากได้ก็ต้องได้นะคะ อะไรประมาณนี้เนาะ ก็นางรองก็แค่ปากซอยนะคะ ก็ถ้าคลิปนี้เสียงเบาก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เนื่องจากนันใช้ iPhone ถ่ายเนาะแล้วโทรศัพท์นันแบบว่า ลูกเล่นด้วยอะไรด้วยนะคะ แล้วเหมือนกับลำโพงตรงไมค์อ่ะมันอาจจะมีปัญหาหน่อยนะคะ เพราะว่ามันทำให้ไม่ได้ยินเสียงหรือว่าเสียงเบาเนาะนันก็ต้องขออภัยในความที่นั้นไม่ได้เอาไปซ่อมนะคะ ถ้านั้นเอาไปเข้าศูนย์ก็คือต้องรอ ทุกคนคะก็เมื่อกี้ ที่มันตัดไปเนาะเสี่ยเน็กโทรมานะคะ โทรมาให้ดูรถเนาะว่ารถอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ ก็เลย จบคลิปไปนะคะ เราก็มาต่อกันเนาะว่าเราจะ ได้รถที่ไหนนะคะ ก็ที่เราไปดูเมื่อกี้ก็คือยังไม่ได้นะคะ ยังไม่ได้เนาะเพราะว่าราคาค่อนข้างต่างกันเยอะมาก ได้รถแล้วนะคะ ทุกคน เอาเป็นตัวนี้นะคะ คือเราเอาเป็นสีขาวนะทุกคน ตัวนี้ก็คือได้กลับบ้านเลย
นี่แหละ เรื่องเดียวเนี่ย
ก็มีเป็นสีดำนะคะ อันนี้เป็นสีดำ ก็สีดำมันจะเป็นอย่างนี้ แต่เราจะเอาสีขาวนะคะ ตอนนี้พี่เขาก็กำลังคุยกับลูกค้า ลูกค้าก็จะเอาสีขาวเหมือนเราเหมือนกัน ลูกค้าบอกว่าอยากได้สีขาวเหมือนเรา
มีหมวกกันน็อกเต็มใบแถมให้ ขอดูทะเบียนบ้านเราแป๊บหนึ่งเอาบัตรประชาชน
พี่เอา
ถ้ายังเอามีรถสำรองอยู่สองคันนะ
ตัวนี้แหละ เอาตัวนี้แหละ
โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยว ไปเอากระเป๋าก่อน
เดี๋ยว งั้นก่อนเอาพี่ต้องเช็คเอกสารก่อนเนอะ
เอาอะไรบ้าง
เพราะว่าทะเบียนบ้านบัตรประชาชน
ลูกแรกทะเบียนบ้านมาเอาแต่บัตรประชาชน
เนี่ยต้องมีคนค้ำให้พี่ด้วยคนหนึ่ง
แฟนได้ไหม
เนี่ยของเนี่ยพี่รู้แล้วมันลำบากตรงคนค้ำ มันต่างพื้นที่
แล้ว
เอันนี้เดี๋ยวพี่ดูเอกสารพี่มีรถสำรองอยู่สองคันอยู่แล้ว เดี๋ยวพี่เช็คเอกสารให้
เอาแค่บัตรประชาชนได้ไหม
ทะเบียนบ้านเอามาด้วยเอาของแฟนมาเช็คด้วย เดี๋ยวเช็คให้ก่อนเพราะว่าถ้าเนียงขยับมาทางตอนนี้ให้พี่นิดหนึ่งเนี่ยมันง่ายเลย
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่สุรินทร์นะคะ เพราะว่า เราไปที่ นางเอ้ยเราไปที่ประโคนชัยแล้วทีนี้มันต้องจองรถเนาะเราก็เลยโทรมาเช็คที่สาขาสุรินทร์นะคะ ก็ปรากฏว่ามีนะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังทำเอกสารอยู่นะคะ ตอนนี้เขาก็เช็คอยู่เนาะว่าเครดิตเราผ่านไหม นะคะ อันนี้เราก็อยู่ที่ นี่เนาะ เพราะว่าเขาต้องเช็คเครดิตเราก่อนเนาะ เพราะว่าเราเป็นคนอยู่บ้านแล้วก็อายุยังน้อยนะคะ ก็เลยไม่สามารถออกตัวเองได้ต้องให้ เขาต้องเช็คเครดิตเรานะคะ นั่นแหละ ตอนนี้เสี่ยเนกก็นอนอยู่ในรถกับเจไอติมนะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ เอกยานยนต์สุรินทร์นะคะ มาดูรถมอเตอร์ไซค์เนาะเป็น PCX สีขาวเนาะ นะคะ ก็ถ้าคลิปนี้เสียงเบาก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคนเพราะว่าเราอยู่ในข้างในนะ เราพูดเสียงดังไม่ได้นะคะ อันนี้เราก็จะออกเป็นชื่อเราเองนะคะ เราจะเป็นหนี้คนเดียวนะคะทุกคน เราต้องแบ่งปันหนี้กันนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ทุกคนก็ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าตอนรับรถแล้วก็ไปที่บ้านกันเลยนะคะ